สวัสดี Z Investor ทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิกวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฟังบีฟกันสั้นๆ และเอาเวลาไปเทรด วันนี้มีอะไรบ้าง ดูกันเลยครับ ในที่สุดนะครับ ก็เป็นทางการสักทีเนาะ คุณไบเดนนะครับ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ก็ได้เซ็นนะครับ รับรองมาตรการโควิดนะครับ แพ็กเกจกระตุ้นนะครับ stimulus package ตัวนี้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเมื่อวานนี้นะ จากตอนแรกที่เราคาดการณ์กันไว้ว่าจะเซ็นวันศุกร์นี้ตามเวลาบ้านเรานะครับ แต่ก็ที่ไหนได้เมื่อวานก็คือเซ็นเลยเนาะรีบจัดนะรอมานาน โอเค เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับ และข่าวนี้เองเนี่ยก็เลยส่งผลหนุนนำนะครับทำให้ตลาดหุ้นนะครับ ทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ก็ NASDAQ เมื่อคืนนี้ปิดบวกอย่างมากเลยนะทุกคน ก็โดยเฉพาะ NASDAQ นี่คือบวกไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน เอส แอนด์ พี บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดาวโจนส์ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยที่ดาวโจนส์ทำ record high อีกแล้วนะ all time high ขึ้นแล้วขึ้นอีก เอส แอนด์ พี ก็ขึ้นได้อย่างสวยงามนะครับ ส่วน NASDAQ ก็จากที่ติดแนวต้านตอนนี้ก็ทะลุขึ้นมาแล้วในระยะสั้นนะ ก็ ส่วนยุโรปเมื่อวานก็ปิดบวกเช่นกันนะ แล้ววันนี้เอเชียเชื่อว่าในส่วนของเอเชียเนี่ยก็จะขานรับกับข่าวนะครับ ในในส่วนของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ของอเมริกานะครับ ก็จะขานรับข่าวนี้เนาะ ก็จะทำให้คาดว่าเอเชียวันนี้ตลาดก็คือจะเขียวนะครับ โดยรวมเนี่ยนิเกอีตอนนี้ก็เขียวไปแล้วนะครับ ออสเตรเลียก็เขียวนะครับ เซี่ยงไฮ้เขียวนะครับ จีนก็เขียวหมดเลยนะ ฮ่องกงลบนิดนึง อ่า ไทยบ้านเราก็ลบนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมคิดว่าน่าจะเป็นไปตามนี้นะ ก็คือขึ้นตามตลาดสหรัฐ โอเค วันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูข่าวในตารางกันบ้าง ในส่วนของเมื่อวานเนี่ย ก็ในส่วนของอัตราเขาเรียกว่าผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานนะครับของอเมริกาออกมาลดลง ถือเป็นเรื่องที่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ในส่วนของ job opening เนี่ยก็คือการเปิดรับตำแหน่งงานต่างๆเหล่านี้ครับ แล้วก็อัตราการหมุนเวียนของตำแหน่งงานนะครับ ในส่วนของเดือนมกราคมที่ผ่านมาออกมาดีกว่าที่คาดการไว้นะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เฟดเอาไปใช้ดูได้เลยนะ ก็เฟดจะประชุม สิบหก สิบเจ็ด มีนาที่จะถึงนี้นะครับ ก็ตัวเลขนี้ออกมาดีก็นะครับทำให้อเมริกาทำให้ ยู เอส ดี มีโอกาสที่จะกลับมา rebound แข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้น เนาะ ส่วนวันนี้เนี่ยที่ต้องติดตามเลยคือเงินปอนด์นะครับ จี ดี พี รายปีรายไตรมาสรายเดือนออกมาหมดเนาะแล้วก็ พี พี ไอ นะครับ อันนี้เป็นเราจะได้ยิน ซี พี ไอ ใช่ไหมที่ประกาศมาเมื่อวัน วันไหนวันพุธที่ผ่านมา อันนี้เป็นตัวเลขเงินเฟ้อแต่เป็นฝั่งของ ผู้บริโภค อันนี้เป็นฝั่งของผู้ผลิตบ้างเป็น พี พี ไอ เป็นเงินเฟ้อ ก็ใช้ดูเงินเฟ้อเหมือนกันนะครับ ถ้าออกมาดีกว่าคาดเนี่ย มันก็น่าสนใจเพราะว่าเฟดจะประชุมกัน แล้วถ้าเลขนี้มันออกมาดีอีก มันก็อาจจะส่งผลกับการประชุมของเขาในบางอย่างได้นะ ปิดท้ายกันที่แคนาดานะครับ อัตราการว่าการจ้างงานออกมาตอนสองทุ่มครึ่งเนาะแต่ถ้ามาดู Forex Factory ก็จะมีเรื่องของ unemployment rate อีกตัวหนึ่งตอนสองทุ่มครึ่งของแคนาดานะครับ โอเค ข่าวเมื่อวานและวันนี้ในตารางที่น่านะครับ มาสรุปมาฟังกัน อตอนนี้ ยู เอส ดี อยู่หัวตารางเลยเนาะก็ กลับมาแข็งค่าได้นะครับ จากที่อ่อนลงไปเมื่อวานนะอย่างที่บอก วันนี้มุมมองมองว่า ยู เอส ดี อาจจะมีโอกาสนะครับ rebound ได้นิดนึงนะ ถ้าตัว ยู เอส ดี rebound ได้ก็จะกดดันสินทรัพย์อื่นๆนะครับ ทองต่างๆเหล่านี้ Bitcoin ด้วยนะ แล้วก็ไปดูพันธบัตรนี่ เมื่อวานมีการทำแท่งเทียนนะครับ ที่จะขึ้นวันนี้เลยน่าสนใจดูว่า บอนด์สิบปีของสหรัฐเนี่ยจะขึ้นอีกไหม ถ้าขึ้นมันก็จะกดดันทองคำนะครับทุกคน โอเค ข่าวนอกตารางไม่มีอะไรนะครับ มีแค่เรื่องเดียวเลยหลักๆนะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกเซ็นผ่านเรียบร้อยแล้ว ไปดูเดบิววันนี้กันดีกว่า วันนี้นะครับมองไว้ นะครับสองคู่ก็คือทองเนี่ยจะรอก่อนก็ได้นะ wait and see หรือถ้าจะ buy ก็คือต้องรอโซนล่างเลยทุกคนเดี๋ยวไปดูกราฟเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไม ส่วน จี แคท นะครับสามารถลองสนใจ sell นะครับรอกราฟมันย้อนมาโซนบนแล้วเก็บสั้นดูไปดูกราฟกัน ดู จี แคท ก่อน จี แคท เนี่ยก็ ไม่สามารถขึ้นต่อได้นะครับแล้วลงมาวันนี้ก็เลยมองว่าโอเค อาจจะย้อนขึ้นไปได้บ้างแหละแต่ก็น่าจะไม่หลุดโซน หนึ่งจุดเจ็ดห้าหกเก้าหนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสาม โซนนี้ ถ้าไม่หลุดโซนนี้เนี่ยน่าสนใจครับที่จะพิจารณา sell ลงมาแล้วมา ทำกำไรปิดประมาณบริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่แปดสามหนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ห้าแปดห้า นะครับกรอบไม่กว้างวันนี้ day trade สั้นๆเนาะแต่ยังไงก็อย่า overtrade นะครับ Money Management ด้วย ประมาณนี้นะครับ จี แคท ต่อมาทองคำเนี่ยอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับคือทองคำเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยจริงๆคือหลุด หลุด trend line มาบ้างแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวออกให้ก่อน อ่ะ นะครับนี่ครับทองคำในระยะสั้นเนี่ยคือหลุด trend line มาบ้างแล้วนะ ก็ต้องรอดูอะถ้าใครจะเล่นนะครับแนะนำเลยว่าไปรอเล่นโซนล่างดีกว่าขา buy ก็คือเอาเหมือนเดิมเลย ประมาณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย โซนนั้นนะครับอาจจะน่าสนใจ buy ได้แต่ก็ยังไม่ชัวร์ขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดว่ากราฟยังจะลงตามเทรนใหญ่ต่อเนี่ยจริงๆนี่มีโอกาสลงไปถึง low เดิมได้เลยนะ เพราะงั้นอยากให้ระมัดระวังดีกว่านะครับ เป็นไปได้ wait and see แต่ถ้าใครจะลองพิจารณาเข้าออเดอร์เนี่ย วันนี้ก็ไปรอ buy โซนล่างก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ถ้ากราฟเกิดทะลุอะไรแรงๆเนี่ยแนะนำว่าต้อง cut นะ เพราะว่าทรงกราฟจริงๆเนี่ยวันนี้ไม่แนะนำให้เล่นขนาดนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ สอง คู่ สำหรับ Daily Brief วันนี้นะสัญญาณที่ให้ไว้ เช่นเคยฝากติดตามด้วยครับทาง ZFX Thailand ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็วันนี้ตอนเย็นเรามีไลฟ์นะ พบกัน โอเค ขอให้ทุกคน Happy Weekend ครับ โชคดีในการลงทุนทุกท่าน สวัสดีครับ